ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ได้ข่าวว่าช่วงนี้มีคนเป็นโรคไตเยอะนะครับ เพราะว่าปืน AK เข้ามานะ พักจากหุ่นไล่กามาลองเปิดหมวยไหมหยกดีกว่านะครับ ทางร้าน Richman Shop นะครับคำนวณมาให้แล้วนะ ใช้แค่เพียง 12,950 UC ก็ได้ครบเซตเลยนะครับ หรือใครที่ชอบชุดนักรบนะครับ 6,770 UC ก็ได้ครบเซตเลยนะ อย่าลืมนะครับ แอด Line ไปที่ @richmanshop อย่าลืมแอดด้วยนะ ใช้แค่เพียง user ID แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ต้อง Richman Shop เลยนะ เมืองที่เราจะหาลูกซองได้เยอะที่สุดนะครับ ต้องลงโพชินกินะ ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะครับ คนอื่นก็เจอปืน AR กัน แต่ผมลงมาเจอแต่ปืนลูกซองนะครับ เสียงเท้าบ้านข้างๆเรานะครับ ข้างหน้าเราเลย เฮ้ย เจอแล้วครับ ซองกำนันนะ โอ้โห ลูกซอง ABS นะครับ โอเคครับ พร้อมแล้ว เสียงเท้าอยู่ด้านบนนะครับ นี่ไง นั่งดักแบบนี้แสดงว่าไม่ได้ดูคลิปผมนะครับ เสียงเท้าข้างหน้าเราครับ อยู่ในบ้าน2ชั้นนะครับ เสียงเท้าทางขวาครับ คนโดดลงมานะ เข้าไปในบ้านแล้ว นี่ไง โอเค เรากลับไปเคลียร์ตัวในบ้านนะครับ ตรงบ้าน2ชั้นสีฟ้านะ ข้างหน้าเรา เล่นในโพเนี่ย พยายามอย่าวิ่งในพื้นที่โล่งนะครับ วิ่งลัดเลาะเข้าไปในบ้านนะ เสียงคานครับ อยู่ชั้น2นะ น่าจะตรงระเบียงนะครับ นั่นไง เห็นแล้ว เขาดักเราอยู่ตรงประตูนะครับ ถ้าเราขึ้นไปเนี่ยโดนยิงแน่เลยนะ เราสามารถขึ้นที่บ้านหลังนี้ได้นะครับ ดูนะ เห็นไหม เห็นชัดเลยนะครับ คือถ้ามีระเบิดเราโยนระเบิดไปก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีนะ เรียบร้อย เสียงเท้าข้างหน้าเราครับ นั่นไง วิ่งไม่สนโลกแบบนี้บอดแน่เลยนะครับ เสียงเท้าในบ้านทางขวาครับ นี่ไง ชั้น2นะครับ เสียงเท้าเหมือนอยู่ด้านนอกนะครับ เฮ้ย นี่ไง เอา ทีเดียวร่วงเลยนะครับ เสียงเท้าข้างหน้าเราครับนั่นไง โดนไปนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราอ้อมไปทางขวานะครับ เฮ้ยนี่ไงครับ นั่งรอแบบนี้เลยเหรอ เรียบร้อยครับ เสียงเท้าทางซ้ายครับนั่นไง ตัวนี้น่าจะบอทนะครับ นี่ไง เสียงเท้าข้างหน้าเราครับนั่นไง อยู่ชั้น2นะ เราต้องหาทางเข้าไปชิดเขานะครับ มาแล้วข้างหน้าเรานั่นไง เฮ้ยหลบก่อนครับ ต้องลอยเขาเข้ามาใกล้นะ อยู่ในบ้านครับ ข้างหน้าเรา เดี๋ยวเราลองใช้ระเบิดแสงดูนะครับ ลองดูนะเห็นมีคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ผมลองใช้ดูนะครับ วิธีการใช้ก็น่าจะเหมือนระเบิดนะครับคือเรารอเวลานะ เฮ้ยเอาอะไรกันครับเนี่ยมาแล้ว เกือบไปนะครับ ข้างหน้าเรามีรถจอดอยู่ครับ ผมว่าน่าจะมีคนนะ เดี๋ยวเราลองขับรถวนดูก่อนนะครับ เงียบเลยนะครับ หรือว่าเขาไปกันแล้ว เปลี่ยนรถดีกว่าครับ ดาเซียมันคว่ำง่ายนะผมไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ เฮ้ยมีรอยเท้าขึ้นครับ นี่ไงมีเสียงเท้าละ บอทหรือเปล่าเนี่ย ยืนนิ่งเลยนะ เสียงเท้าครับ บนบ้านชั้น2นะ เราใช้ระเบิดได้นะครับ ลองเช็คหน้าต่างทางขวาก่อนนะ ไม่มีนะครับแสดงว่าอยู่ทางซ้ายนะ โอเคครับตรงนี้ได้นะ เรียบร้อย เฮ้ยเสียงเท้าทางขวาครับ เดี๋ยวเราไปเล่นที่บ้านข้างหน้านะครับ เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงรถเรา เอายางแตกเลยโอ้โห เพิ่งเปลี่ยนยางมานะเนี่ย ไม่ได้แล้วนะครับตอนแรกว่าจะวนไปหาหน่อยนะยางแตกแบบนี้โดนยิงตายแน่เลยนะครับ รอให้เขามาชาร์จนะครับ ระหว่างนี้ผมขอขายของหน่อยนะ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่เล่นเกมแล้วหิวนะสามารถสั่งซื้อฮอทดอกมากินได้นะครับราคาแค่72 บาทเองนะ chili dog ก็มีนะครับ79 บาทรสชาติจะเผ็ดนิดนึงนะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เขามาแล้วครับ จอดละ ลงมาแล้วครับ ข้างหน้าเรา โดนขานะครับทำไมขาไม่หักอ่ะ ใจเย็นเพื่อนคุยกันก่อนเรามีฮอทดอกของ MOS BURGER ให้กินนะ ราคาไม่แพงนะก็บอกแล้วว่าคุยกันก่อนเพื่อนเพื่อนจอดรถก่อนจอดรถก่อน อยากกินไหมฮอทดอกของ MOS BURGER อ่ะอร่อยนะครับเฮ้ยเขาจอดแล้วครับ แสดงว่าอยากกินนะ เฮ้ย ไปไหนอยู่นี่อยู่นี่ มาแล้วครับ โอเค ก็บอกแล้วว่าให้คุยกันก่อนเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะครับอ๋อ spicy sausage dog นะราคาแค่89 บาทสุดท้ายนะครับมอสแซนด์วิชปลานะราคา89 บาทใครที่สนใจนะครับอยากจะลองชิมดูอ่ะสั่งซื้อได้แล้วนะครับวันนี้ที่ Lineman Grabfood Foodpanda หรือจะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมก็ได้นะ เฮ้ยเจอแล้วครับ เอ้านั่งนิ่งเลยนะ ข้างหน้าเราครับ ผมว่าเขาไม่ได้กินเบอร์เกอร์ผักของ MOS BURGER แน่เลยนะครับ สายตาเลยไม่ค่อยดีนะ ถ้าอยากเก่งเหมือนอาโคยอ่ะสั่งเบอร์เกอร์ผักมากินด้วยนะ เหลือ4คนนะครับวนหามา3ชั่วโมงเอ้ยเจอแล้วจะไปไหนเรียบร้อย ตามไปเก็บงานเลยนะครับ เพื่อนนายไปไหนเนี่ย ทำไมไม่ออกมาช่วยอ่ะ โดนเพื่อนทิ้งอีกแล้วเหรอ บอกแล้วว่าสั่ง MOS BURGER ให้เพื่อนกินนะล้มที่ไหนชุบที่นั่นเลยนะครับ เอ้า ไม่โดนเฉยเลย อีกทีนึง เรียบร้อยเอฟเฟกต์เสียงตอนโดนรถเหยียบเนี่ย ผมว่าเนียนมากเลยนะครับ คือเสียงฟังดูแล้วอะสภาพต้องเละมากเลยนะ เหลือ3คนนะครับ ผมวนหามา3วันแล้วนะ หาไม่เจอเลยนะครับแอบเนียนกันมากเลยอะ เราเข้าไปเล่นในบ้านก่อนนะครับรอดูนะเอ้ยมีรอยเท้า อยู่ไหนอะ รอยเท้าอยู่ใกล้ผมมากเลยนะครับ คือเห็นแต่รอยเท้านะครับ ผมวนหารอบบ้านแล้วนะครับไม่เจอเลยอะ เฮ้ยอ๋อ มันมีทางลงไปข้างล่างนะครับ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยลองใช้ระเบิดปาเช็คดูก่อนนะครับ ผมไม่เคยลงไปอ่ะไม่รู้ว่าเขาดักอยู่ตรงไหนนะ อัปเดตมาตั้งนานแล้วนะครับ ผมไม่เคยรู้เลยนะว่ามันมีชั้นใต้ดินน่ะ แบบนี้ชาร์จยากมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าให้เพื่อนดัก2ทางนะ เราดักทางนึงแล้วก็ให้เพื่อนดักอีกทางนึงเนี่ยลงยากมากเลยนะครับ เอาโดนระเบิดตัวเองอีกโอ้โหอะไรกันระเบิดเนี่ย เอาไงดีเรา จะลงก็ไม่กล้าลงนะ อ๋อด้านในมีห้องห้องนึงนะครับ แน่ไม่ยอมยิงด้วยนะครับอุตส่าห์วิ่งล่อแล้วนะ ผมว่าเราต้องใช้สโมกแล้วนะครับ ไม่งั้นลงไม่ได้นะครับผมไม่รู้ตำแหน่งเขาเลยอะ สรรหาจริงๆนะครับพวกนี้ แหม จัดไปเยอะๆเลย มาละควันมาละ เอาไปอีกลูกนึง โอเคครับเตรียมตัวนะ ไปครับ ผมว่าในห้องนี้นะ เฮ้ย โอ้โห เป็นชั้นใต้ดินที่น่าดักมากเลยนะครับ ชาร์จยากมากเลยนะ ควันเยอะเกินนะครับต้องรอให้จางก่อนนะ ปาเองมองไม่เห็นเองนะครับ มีเสียงเท้าทางขวาด้านนอกครับ ต้องรีบเคลียร์ตัวนี้แล้วนะครับ วงเปลี่ยนแล้ว หมอกจางๆและควันคล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงนี่รู้อายุเลยนะผมว่าผมร้องเพลงดีนะครับ แต่ว่าไม่ร้องจะดีกว่านะ ไปครับพร้อม จะชุบเหรอไม่ให้หรอก โดนไปทีนึงนะครับ ไม่โดนโอ้โห ปั๊มยาก่อนนะครับ โอเคพร้อมครับไป เอาใหม่นะ ขอบกำแพงนี่แม่นจริงๆเลยนะครับ ไม่ไหวละเรียบร้อย คนสุดท้ายแล้วครับ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่เคยเล่นจนวงเล็กขนาดนี้เลยนะครับ ไม่น่ามีที่ให้หลบแล้วนะครับ มันโล่งมากเลยนะ เฮ้ยเจอแล้วครับโอ้โห นอนงี้เลยเหรอ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ